ต่อไปเป็นข้อที่ สิบสาม ครับ ถ้า a และ b เป็นจำนวนจริง สอดคล้องกับ สมการสายตื้อ แล้วไอ้นี่ก็คือ หมายความว่าไงครับ โอเคนะ ก็คือมีสมการ sin กำลังสอง b เท่ากับ sin a cos a กับสมการ cos สอง b เท่ากับสอง cos กำลังสอง สี่สิบห้าองศาบวก a เขาบอกว่า อ่า ไอ้นี่แล้วไอ้นี่นะ โอเคนะ เป็นตึ๊ดๆแล้วข้อสองครับ ถ้าศูนย์น้อยกว่าเท่ากับ a แล้ว b น้อยกว่าเท่ากับ pi ส่วนสอง เอ้ย ถ้าศูนย์และน้อยกว่า ถ้า a มากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ แล้วก็ b น้อยกว่าเท่ากับ pi ส่วนสองสอดคล้องกับ sin a เท่ากับ root สอง sin b และ root สาม sec b และนะแยกกัน root สาม sec b เท่ากับ root สอง sec a แล้ว sin a sin สิบ a บวก cos สิบ b เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โอเค แล้วคราวนี้เขาก็ถามถามเป็น ตามแนวโจทย์ของโหนดโจทย์กขครับ ก็คือข้อใดถูกข้อใดผิด โอเคนะ ทีนี้ คือมันใช้คำว่าแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็คือ วิธีการก็คือเราเนี่ยต้องดูว่า ไอ ตัวที่อยู่หลังแล้วนะครับ ก็คือสมมติอย่างเช่นเป็นข้อกอไก่เนี่ย เราก็ต้องดูว่า cos สอง b เนี่ยไอ cos สอง b เท่ากับสอง cos สี่สิบห้าองศาบวก a เนี่ยสอง cos กำลังสอง สี่สิบห้าองศาบวก a เนี่ยครับ เป็นจริงในเงื่อนไขของอันนี้หรือเปล่า นะ ซึ่งวิธีการก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อหนึ่งครับ ก็เริ่มจากการที่ข้อข้อแล้วก็อ๋อพี่ลืมไป คือข้อนี้เนี่ยครับ ก็เหมือนเดิมนะเป็นตรีโกณนะครับ เป็นตรีโกณติดติดกันหลายข้อแล้วเนาะ แต่ก็โอเค เหมือนเดิมครับ ไม่ยากนะฮะ แต่ว่าเยอะไม่เยอะนี่อีกเรื่องเนาะ ก็ เริ่มจากครับ sin กำลังสอง b เท่ากับ sin a cos a โอเค นี่คือเงื่อนไขครับ โอเคนะ ต่อไป นี่คือเงื่อนไขเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่า ข้อกอไก่จะเป็นจริงเนี่ยก็คือจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ ถ้าเงื่อนไขจริงแล้ว อ่า ไอตัวนี้ต้องจริงด้วยเนาะ คือถ้าเกิดว่าเงื่อนไขจริง แล้วผลที่ตามมาเป็นเท็จเนี่ย มันก็มันก็จะมันก็จะข้อกอไก่ก็จะผิดเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ตั้งเงื่อนไขไว้ก่อน ต่อไปพี่มาดูที่ผลครับ คือ cos สอง b เท่ากับสอง cos กำลังสอง สี่สิบห้าองศา บวก a ถามว่าแล้วทำยังไง ก็วิธีข้อนี้นะ พี่จะเปลี่ยน cos สอง b เป็นหนึ่งลบสอง sin กำลังสอง b ครับ เหมือนเดิมนะ เป็นสูตรเนาะ ครับ ก็ควรจะรู้อยู่แล้วนะครับ สูตรนี้เนาะ cos สอง b เท่ากับหนึ่งลบสอง sin กำลังสอง b ครับ แล้วก็เปลี่ยนฝั่งนี้เป็นสอง พี่ดึงกำลังสองออกไปกลายเป็น cos สี่สิบห้าองศาบวก a ครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง ทีนี้แล้วไงต่อเอ่ย ก็สูตรครับ สูตรอะไร สูตรอะไร สูตรก็คือ cos ของ a บวก b เท่ากับ cos a cos b ลบ sin a sin b ครับ นี่มีสูตรนี้อยู่เนาะซึ่งเราก็ใช้ในกรณีนี้ครับ ก็จะได้เป็น cos ของ สี่สิบห้า องศาบวก a ก็จะกลายเป็น cos สี่สิบห้า องศา cos a ลบ sin สี่สิบห้า องศา sin a ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง ครับ ก็จะได้เป็น สอง cos สี่สิบห้าองศาได้ หนึ่ง ส่วน root สอง cos a ลบ หนึ่ง ส่วน root สองครับ sin สี่สิบห้าองศา sin a ครับ ทีนี้ก็ดึงหนึ่งส่วน root สองออกครับ นี่ ก็หนึ่งส่วน root สองกำลังสองก็จะได้สองก็จะได้หนึ่งส่วนสองถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตัดตัดกันไปนะครับ ก็กลายเป็น หนึ่งลบสอง sin กำลังสอง b เท่ากับ ตัวนี้เป็น cos กำลังสอง a ลบสอง cos a sin a บวก sin กำลังสอง a ครับ ซึ่งซึ่ง เอกลักษณ์ตรีโกณครับ คือ cos กำลังสอง a บวก sin กำลังสอง a ได้หนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งลบสอง sin กำลังสอง b เท่ากับ cos กำลังสอง a บวก sin กำลังสอง a ได้หนึ่งลบสอง cos a sin a ครับ ทีนี้ก็เอา ลบสองหารตลอดเนาะกลายเป็น sin กำลังสอง b นี่หนึ่งหนึ่งตัดกับหนึ่งนะครับ เท่ากับ cos a sin a นั่นเอง ก็จะได้ว่ามันตรงกับเงื่อนไขถูกไหม เพราะฉะนั้น กอไก่ก็เลยเป็นข้อที่ถูกต้องครับ ติ๊กถูกไป ต่อไปครับขอไข่ ถ้าศูนย์น้อยกว่าเท่ากับ เอ้ยถ้า a มากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ และ b น้อยกว่าเท่ากับพายส่วนสอง แล้วเขาบอกว่ามันจะสอดแล้ว ไอ นี่คือนี่คือเป็น นี่คือเป็นคล้ายๆ universe เนาะ นั่นแหละนั่นไงเขาก็ให้เงื่อนไขมาสองอันครับ คือ sin a เท่ากับ root สอง sin b และ root สาม sec b เท่ากับ root สอง sec a แล้ว sin สิบ a จะเท่ากับ cos เอ้ยบวก cos สิบ b จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ทีนี้ก็ เขียนแล้วกันครับ sin a เท่ากับ root สอง b root สอง sin b และอะไรนะครับก็คือ root สาม sec b เท่ากับ root สอง sec a ทีนี้ อ่า นี่คือเงื่อนไขถูกไหม เดี๋ยวพี่จะจัดรูปเงื่อนไขนิดนึงเนาะ คือ sec b เนี่ยครับ มันเท่ากับหนึ่งส่วน cos b ถูกไหม เนาะ เพราะฉะนั้นพี่จะ เป็นอย่างนี้ ก็เกิดไป root สามส่วน cos ส่วน cos b ครับ เท่ากับ root สองส่วน cos a โอเคเนาะ ก็ได้ว่า cos a เนี่ยครับ เท่ากับ root สองส่วน root สาม cos b ทีนี้ ทีนี้แล้วไงเอ่ย เรามีสองตัวครับ คือเรามี sin A sin A sin B และมี cos A cos B เราก็สามารถหาได้นะฮะ ก็คือหา sin A หา cos A กับ sin A ได้ หายังไง ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณครับ คือจาก sin กำลังสอง A บวก cos กำลังสอง A เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ root สอง sin B กำลังสองครับ บวกด้วย root สองส่วน root สาม cos B กำลังสองนั่นเอง ทีนี้ก็ ตรงนี้ก็กลายเป็นสอง sin กำลังสอง b บวกสองส่วนสาม cos กำลังสอง b ถูกไหมครับ ทีนี้ทำอย่างนี้ครับ พี่เนี่ย ตัวนี้เป็นหนึ่งถูกไหมสองปุ๊บ พี่แยกสองเนี่ยครับ ออกเป็นสี่ส่วนสาม sin กำลังสอง b ครับ บวกสองส่วนสาม sin กำลังสอง b ครับ บวกสองส่วนสาม cos กำลังสอง b ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอกลักษณ์ตรีโกณเนาะ มันจะทำให้พี่รู้ว่าก้อนนี้ครับ มันเท่ากับสองส่วนสามถูกไหมเอ่ย เพราะมันก้อนนี้มันเท่ากับสองรูทสองส่วนสามคูณด้วย sin กำลังสอง b บวก cos กำลังสอง b เนาะ เพราะฉะนั้นพี่ย้ายสองส่วนสามไปลบครับ ก็จะออกเป็นหนึ่งส่วนสามเท่ากับสี่ส่วนสาม sin กำลังสอง b นั่นเอง ทีนี้ง่ายแล้วไหม เพราะเราก็จะได้ว่า sin กำลังสอง b เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ sin b เท่ากับบวกหนึ่งส่วนสองหรือไม่ก็ลบหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ แต่จากที่เขาบอกเราครับว่ามันอยู่ในเงื่อนไขของโจทย์เนาะก็คือ b เนี่ยครับมันน้อยกว่าเท่ากับพายส่วนสองคือน้อยกว่าเท่ากับเก้าสิบองศา เพราะฉะนั้นค่าไซน์เป็นบวกครับเนาะก็เลยจึ๊บตัดไปโชะก็ได้ sin b เท่ากับหนึ่งส่วนสองโอเค ทีนี้แล้วไงต่อแล้วไงต่อ เราได้ sin b เท่ากับหนึ่งส่วนสองอะเราก็เอาไปแทนหา หา cos b ได้ไหม ก็ได้เนาะ เพราะว่าจากที่ cos กำลังสอง b บวก sin กำลังสอง b เท่ากับหนึ่งก็ได้ว่า cos กำลังสอง b บวกหนึ่งส่วนสี่เท่ากับหนึ่งก็ได้ cos b กำลังสอง b เท่ากับสามส่วนสี่ครับ cos b ก็เหมือนเดิมครับเกิดเป็นได้สองอย่างคือรูทสามส่วนสองกับลบรูทสามส่วนสองแต่เนื่องจากว่ามันน้อยกว่าศูนย์แต่เนื่องจากว่า b เนี่ยครับมันอยู่ในอ๋อพี่เข้าใจแล้วครับคือเมื่อกี้ที่เมื่อกี้พี่ขอโทษนะครับที่พี่อ่านผิดไปคือมันเป็นอย่างนี้ครับ เป็น a และ b อยู่อย่างนี้ หมายความว่าถ้า a และ b เนี่ยอยู่ระหว่างศูนย์ถึงเก้าสิบองศาเนาะโอเค เพราะฉะนั้น cos b ก็เลยต้องเป็นบวกนั่นเอง ก็ได้ sin b อยู่นี่ cos b อยู่นี่ โอเค ทีนี้แล้วไงต่อเอ่ย ก็เราได้ cos b แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาไปหา cos a ครับ จากจากจากของเดิมที่พี่ตั้งไว้ cos a เท่ากับ root สองส่วน root สาม cos b ก็เอา cos b ไปแทนครับ ก็ได้เป็น root สองส่วน root สามคูณ root สามส่วนสองครับ ตัดตัดก็จะออกมาเป็นหนึ่งส่วน root สองนั่นเอง ทีนี้ cos a เท่ากับหนึ่งส่วน root สอง sin a จะเท่ากับเท่าไหร่ก็ได้ sin a เท่ากับหนึ่งส่วน root สองเลยเนาะพอ cos a เท่ากับหนึ่งส่วน root สอง a จะเท่ากับสี่สิบห้าองศาครับ เพราะฉะนั้น sin สี่สิบห้าองศาก็เท่ากับหนึ่งส่วน root สองนั่นเอง ซึ่งเท่ากับ cos a นั่นแหละ โอเค ทีนี้พี่ได้ทุกอย่างครบแล้วเนาะ ได้ cos a ได้ sin a แล้วก็ได้ cos b sin b ทีนี้เพื่อความไม่งง เอามาเขียนรวมกันครับ เนาะ เราจะได้เวลาเอาไปใช้จะได้เอาไปใช้ง่ายๆ เอามาเขียนรวมกันในกระดาษแผ่นใหม่นะครับ ก็เวลาทำโจทย์ก็แนะนำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ คือเวลาเราสามารถแก้ค่าตัวแปรอะไรได้ เช่นถ้าเป็นโจทย์ x y หรือว่าเป็นโจทย์อ่าพวก cos a sin a cos b sin b ที่มันติดมีตัวแปรหลายตัวเนี่ยครับ พอเราเขียนเสร็จปุ๊บเราเขียนมันไว้ เราเขียน เอ้ยพอเราหาได้ทุกตัวปุ๊บ เราเอามาเขียนเรียงกันครับ จะได้เอาเอาไปแทนค่าได้ง่ายขึ้นเนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาว่าตัวแปรว่าตัวแปรที่เราของเราอยู่ไหนเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ดีนะครับ แนะนำแนะนำปึ๊บโอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็มาแล้วทีนี้เราก็ได้เงื่อนไขแล้วถูกไหมเราได้เงื่อนไขแล้วเราก็หาดูที่โจทย์ครับ เขาบอกว่า sin สิบ a บวก cos สิบ b เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ทีนี้ทำยังไงเอ่ย ก็ sin สิบ a เขาเขาเลือกสองตัวนะก็คือ sin สิบ a กับ cos สิบ b ถูกไหม ทีนี้เรามาดูครับ จาก sin a เท่ากับหนึ่งส่วน root สองวิธีการคือวาดสามเหลี่ยม เพื่อหามุม a นั่นเอง เพราะว่าถ้าเราจะเอา sin a บวก sin a ไปเรื่อยๆจนจนมันครบ sin สิบ a เนี่ยมันคงลำบากเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าจะกระจายเป็นผลบวก sin เนี่ยลำบากมากครับ ใช้วิธีวาดรูปเอาง่ายกว่า เพราะว่าทำไมพี่วาดรูปได้ก็เพราะว่าเขากำหนดมาแล้วว่า a กับ b มันอยู่ในช่วงนี้แหละ โอเคนะ นี่ sin a กับหนึ่งสองพี่ a เป็นมุมนี้หนึ่งส่วนสองอ่า sin คือข้ามฉากหนึ่ง root สองตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้น a จะเท่ากับสี่สิบห้าองศานั่นเองเนาะเท่ากับพายส่วนสี่ต่อไปครับ b cos b เท่ากับ root สามส่วนสองครับเออ b นี่ root สามส่วนสอง cos คือชิดฉากก็ได้ตรงนี้เป็นหนึ่งนี่เห็นปุ๊บก็จะได้ว่า b นะครับ เท่ากับสามสิบองศาครับ เท่ากับพายส่วนหกทีนี้เขาถามหาอะไรเอ่ย sin สิบ a บวก cos สิบ b สิบ a เนี่ยครับก็จะเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบองศาเนาะเท่ากับสิบพายส่วนสี่ครับซึ่งก็จะปรับเป็นห้าพายส่วนสองครับเท่ากับสองพายบวกพายส่วนสอง โอเคนะ โอเค นี่คือ สิบ เอ ต่อไป สิบ บี ครับ เท่ากับสองร้อยองศาเท่ากับสามร้อยองศาเนาะ เท่ากับสิบพายส่วนหก เท่ากับห้าพายส่วนสามโอเค ก็เขาหาอะไร sin สิบ เอ บวก cos สิบ บี ก็มาเลยครับ sin สิบ เอ บวก cos สิบ บี ก็จะเท่ากับ sin ของสองพายบวกพายส่วนสองบวกด้วย cos สิบ บี ซึ่งเท่ากับห้าพายส่วนสามนี่ ทีนี้ sin สองพายพายส่วนสองเท่ากับ sin พายส่วนสองถูกไหมบวกด้วย cos ห้าพายบวกพายส่วนสามเหมือนเดิม ทีนี้ก็วิธีการหาค่านะครับสำหรับคนที่ท่องไม่ค่อยแม่นก็ใช้วงกลมหน่วยหาเนาะวงกลมหน่วยและการประมาณบวกประสบการณ์นิดนึงนะครับ ก็คือไอ้ไซน์พายส่วนสองนะครับพายส่วนสองมาได้เก้าสิบองศาเนาะเพราะฉะนั้นไซน์พายส่วนสองก็ได้หนึ่งรู้ๆกันอยู่แล้ว บวกกับ cos ของห้าพายส่วนสองไอ้ห้าพายส่วนสามหายังไงเอ่ยก็พายส่วนสามเท่ากับหกสิบองศาถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่าตรงนี้เป็นพายมันพี่จะแยกห้าพายส่วนสามเนี่ยครับเท่ากับพายบวกสองพายส่วนสองส่วนสามพายเนาะเพราะฉะนั้นมุมก็จะมาตกกันอยู่แถวๆนี้อะโจะเพราะเพราะอะไรเอ่ยเพราะมันแยกมันแยกอย่างนี้ถูกไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทุกๆนี่คือหกสิบองศา คือมันอาจจะดูเหมือนสี่สิบห้านะแต่ความจริงพี่ว่ามันเป็นหกสิบโอเคนะอ่าตรงนี้คือหกสิบองศา ตรงนี้คือหกสิบองศา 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 และตรงนี้ก็คือหกสิบองศาครับ โอเคนะ โอเคนะ ดูไม่ค่อยเหมือนแต่อย่าคิดมากนะ ก็ได้เป็นอย่างนี้ตรงนี้คือหกสิบองศา เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นที่พี่เคยบอกครับไซน์คือแกนตั้ง cos คือแกนนอน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไซน์ของมุมมุมเนี้ย มุมใหญ่เนี่ย มันก็จะเท่ากับเท่าเอ้ยขอโทษครับ cos ของมุมใหญ่เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแกนนอนถูกไหมคือตรงนี้ ซึ่งก็จะเท่ากับ cos หกสิบองศานั่นเอง เก็ตไหมเอ่ย ใช้วิธีการวาดวงกลมหน่วยแล้วก็เทียบมุมไปเรื่อยๆนะครับ ข้ออื่นก็เช่นกันนะ ถ้าเกิดว่าเจออย่างนี้ก็ทำอย่างนี้นะ โอเค ก็จะได้เป็นหนึ่งบวก cos หกสิบองศาคือหนึ่งส่วนสองครับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้านั่นเอง ทีนี้ไปดูมันตรงหรือเปล่า โจทย์หายอีกแล้ว โอเค ขอไข่มันได้ ศูนย์จุดห้า ไม่ตรงเนาะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เลยต้องตอบ choice ข้อสองครับ คือกอถูกแต่ขอผิดเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ทวนให้ดูนะครับ ข้อสิบสาม พิจารณาข้อความต่อไปนี้เขาก็มีกอไก่กับขอไข่มาให้ แล้วคราวนี้มันก็ให้หาเหมือนกับว่าเขาให้เงื่อนไขมาเขาก็ดูว่าสอดคล้องหรือเปล่า ข้อนี้ครับข้อข้อกอไก่เนี่ยพี่ใช้วิธีการ อ่าไอ cos สี่สิบห้าบวก a เนี่ยพี่ใช้ผลบวก cos ในการแยกแยกมันออกมาเนาะแล้วก็ cos สอง b เนี่ยครับพี่ก็ใช้อ่า cos สอง cos สอง a พี่ใช้สูตรนี้ครับ คือ เป็นสูตรที่ควรจะจำให้ได้เหมือนกันเนาะ cos สอง a เท่ากับ สอง cos กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งลบสอง sin กำลังสอง เอ้ย a นั่นเอง นั่นเอง นั่นแหละ พี่ก็เลยเปลี่ยนไอ้นี่ cos สอง cos สอง b เป็นหนึ่งลบ sin กำลังสอง b แล้วมันก็ตัดกันเองนะฮะ ครับ ต่อไปข้อขอไข่เขาให้เงื่อนไขมา แล้วเขาก็ให้ sin a root สอง sin b แล้วก็ให้ root สาม sec b เท่ากับ root สอง sec a อย่างนี้มา แล้วคราวนี้พี่เห็นว่า sec b กับ sec a เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนเป็น cos b กับ cos a ได้ แล้วตัวนี้ก็เป็น sin a กับ sin b เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้เอกลักษณ์ในการหาค่า a และค่า b ได้ครับ ซึ่งออกมาเป็นอย่างนี้ ชดูเดะ จากนั้นจากนั้นปุ๊บเราได้ค่า sin a sin b cos a cos b มาแล้วใช่ไหมเขาก็ให้หา sin สิบ a บวก cos สิบ b ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ผลบวกแยกเป็น sin ห้า a บวก sin ห้า a แล้วก็แยกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำได้ครับ แต่ว่ามันคงไม่เสร็จภายใน สอง ชั่วโมงเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือพี่วาดรูปปุ๊บ แล้วก็สิบคูณมุมเข้าไป หลังจากนั้น ก็หาค่า sin กับ cos โดยใช้วงกลมหนึ่งหน่วยครับ ใช้คือใช้วงกลมหนึ่งหน่วยก็เทียบหาไปเรื่อยนะครับ sin แกนตั้ง cos แกนนอน โอเค ก็ได้มาว่า sin สิบ a มันเท่ากับหนึ่ง แต่ cos สิบแต่ cos สิบ b เท่ากับหนึ่งส่วนสองบวกกันมันได้ ศูนย์จุดห้า มันไม่ได้ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้น ไอ้บวกกันมันได้ หนึ่งจุดห้า ครับ มันไม่ได้ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ผิดนั่นเอง สิบสาม ก็เลยต้องตอบ choice ข้อสองครับกอไก่ถูกแต่ขอไข่ผิดครับ โอเค